สวัสดีครับผมเชนธนาครับวันนี้ผมมีเรื่องราวของตัวแทนจากอำเภอปากช่องนะครับความผิดหวังในอดีตไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อผู้หญิงคนนี้นะครับ
สวัสดีค่ะมีนะคะ ตัวแทน AMADO เขตปากช่องค่ะ ตอนนี้อายุ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ศึกษาอยู่ คือตอนแรก ๆนะคะ คือเมย์ก็เคยขายครีมอยู่แบรนด์หนึ่งค่ะ ขายได้สักพักหนึ่งครีมเขาแบบมีปัญหาอย่างเงี้ย เราก็เลยไปหาข้อมูลแล้วก็มาทำแบรนด์ของตัวเอง พอทำไปรู้สึกว่าประสบการณ์ยังไม่มากพอ ก็เลยหยุดอีก ก็เห็นพี่เชนอะทำธุรกิจอะไรแบบเขาก็ตั้งใจอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เห็นเขารับสมัครตัวแทน เราก็เลยสนใจแล้วก็สต็อก ห้าสิบ กล่องค่ะ แล้วพอพี่เชนเขาทำการตลาดให้อย่างเงี้ยลูกค้าก็เริ่มรู้จัก เราก็เริ่มขายได้ใน ไอ จี อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เราก็สต็อกเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ คือตอนนี้ก็มีเงินเก็บ แล้วก็มาจ่ายค่าเทอมตัวเอง แล้วก็มีแบบเลี้ยงข้าวพ่อแม่อะไรเงี้ย แล้วก็ค่าใช้จ่ายส่วนตัวของตัวเอง ต่อไปอนาคตก็คือว่าเราเรียนจบเงี้ย เรามีเงินเก็บสักก้อนหนึ่งเราก็จะเก็บเงินก้อนนี้ไปเปิดหน้าร้านที่ปากช่องค่ะ